น้ำครับผมตะกร้าละ20 บาทเท่านั้นครับ20 บาท มาเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับผมเราครับสรรมาอย่างดีครับผม
ลอยกระทงได้นะครับหากใครซื้อกระทงมานะครับ หรือจะหาซื้อมาจากข้างนอก
แต่วันนี้ พิธีกรนี่จะเอาหมดเลยครับ
รวมเลือกซื้อเลือกหานะครับบูธของกินการละเล่นจากสโมสรนะครับ
โอ้โหต้องหนาวทั้งนั้น
ในประเภทต่างๆนะครับขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวแม่โจ้นะครับร่วม ส่วนกระทงอยู่นะครับก็เรียนเชิญนะครับ
ที่ไม่คิดแล้วก็ต้องไปได้ ก็แปลว่าคิดไงเจ๊ ไม่คิดก็คือคิด
จะเป็นการประกวดเป็นของนักศึกษานะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมเนาะ การประกวดกระทงนะครับทั้งสองทีมนะครับคณะกรรมการการตัดสิน
วันใดที่ใจสุดเหงา สบตาดาว แทนความคิดถึง
ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นนะปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกหลอน เพลงเอ๋ยจงเสกสอนสู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วขุนเขา
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ พึ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลม ฟันทั่วแคว้นแดนไทยมาชม สมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ
ทั้งคู่ เฉียดกันไปมาอยู่ตลอด
กายผิดมากกว่าเรา เพราะเราได้450ไอได้500
ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าใกล้พิธีเปิดเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ประกวดกระทงเล็กนะครับ มารายงานตัวที่พิธีกรและนั่งเพื่อเข้ารับรางวัล
ส่วนงาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้เปิด งานและมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดกิจกรรมต่างๆเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ แม่โจ้ทำดีเพื่อแผ่นดิน ก็ขอให้น้องๆนะครับภูมิใจว่าเรามาอยู่ที่แม่โจ้ ฉะนั้นวันนี้ในฐานะที่เป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ทั้งของสภาทั้งของมหาวิทยาลัยก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมตรงนี้ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ มาเรียนรู้ประสบการณ์คนที่มาจากจังหวัดอื่น มาจากที่อื่นหรือต่างประเทศ เรามีนักศึกษาต่างประเทศมาด้วยนะครับ ก็มาเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมต่างๆของพวกเราชาวล้านนานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้บริหารขอบคุณนักศึกษา และก็แขกผู้มีเกียรติวันนี้ทั้งกรรมการที่จะมาประกวดประขันกันนะครับ วันก่อนก็มีการประกวดกระทง วันนี้ก็จะประกวดนางนพมาศนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่สละเวลานะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกระผมขอเปิดโครงการเสริมสร้างอัตลักษณ์ลูกแม่โจ้นะครับ สืบฮีต โตยฮอย ลอยกระทงวิถีเกษตร วิถีแม่โจ้ประจำปี 2566 กิจกรรมก็คือสืบฮีต สานฮอย แอวกอย กินเล่น ยี่เป็งแม่โจ้ณบัดนี้ครับ
นะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลกระทง นะครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ การประกวดกระทง
ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลอีก 3,000 บาทครับ
ในกรณีนี้เราสามารถยกเลิกการลอยกระทงได้หากใช้กฎหมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว วัฒนธรรมนั้นเราบ่สามารถยกเลิกได้ เพราะวัฒนธรรมนั้นเปรียบเสมือนรากเหง้าของคนไทย หากชนชาติใดไร้ซึ่งวัฒนธรรมก็เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่ไร้รากแก้ว เพราะฉะนั้นสำหรับตัวน้องออน น้องออนคิดว่า เราสามารถนำประเพณีลอยกระทงมาประยุกต์กับสมัยใหม่ได้ เช่น การลอยกระทงออนไลน์ เราจะบ่ทำสิ่งใหม่เพื่อละสิ่งเก่า แต่เราจะทำสิ่งใหม่เพื่อดำรงสิ่งเก่าไว้เจ้า ซึ่งถ้าวันนี้น้องออนได้เป็นตัวแทน ได้รับตำแหน่งบนเวทีอันทรงเกียรตินี้ น้องออนจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนสนับสนุนการลอยกระทง และสนับสนุนให้ทุกคนหันมาใช้วัสดุธรรมชาติมากกว่าใช้วัสดุสังเคราะห์ในการทำกระทงเจ้า ขอบคุณ
และผู้ที่ได้รับตำแหน่งเทพียี่เป็งแม่โจ้ ประจำปีการศึกษา 2566 ได้แก่ หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ หมายเลข 6 นางสาวกนกอ่อนเจริญบุญจากบัณฑิตวิทยาลัย ได้รับมงกุฎและสายสะพายถ้วยรางวัลนะครับ และเงินจำนวน 3,000 บาทครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะมอบนะครับป้ายและถ้วยรางวัลนะครับให้กับรางวัลชนะเลิศนะครับ
ครับและเรียนเชิญหมายเลข 7 นะครับ รับสายสะพายถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน 2,000 บาทครับ
บ่าวเท่าละจะเอาเมียสาวละปูเหลืองบ้านเอาละป้าใส่สาวห่างนอกน้องตีไอดิดจะลวดยิกแก้มยอกข่าวยังไข่บอกจะเต็งยอกกลางทำ
น้ำลมไหลนอง เดือน 12น้ำกะนองเต็มที่ตกกองย่างเข้าเดือนเอียงเดือนนี้ น้ำกะลีไหลลงไหล
เวลาหมดแล้วนอตัวน้องสาว
บ่าวบ่าว
ไอ้เป็นบ่าวอีน้องเป็นสาวก็ได้
สวัสดีเจ้า น้องจื้อปอเปี๊ยะ จากคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมการเกษตรส่งเข้าประกวด น้องบ่ขอเป็นที่หนึ่งบนเวทีนี้ แต่ขอเป็นที่หนึ่งบนใจปี้ๆทุกคนตัวน่ะเจ้า
วิศวะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 2 น้องข้าวสวย สุนทรนามสา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาการสื่อสารดิจิทัล จังใดจังใดก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยหนามนคนหน้าใส หัวใจเกินร้อย ขอมาไล่ให้เต็มแขน คะแนนให้เต็มร้อยแน่เด้อจ้าเด้อ
งามงามละแสงจันทร์วันเพ็ญ งามงามละแสงจันทร์วันเพ็ญชลธารชื่นเย็นก้องฟ้าอัมพรสองฝั่งแสงเทียนสลอนสองฝั่งแสงเทียนสลอนกระทงล่องรอยตามสายวารี ประเพณีเราบ่มีเสื่อมสูญประเพณีเราบ่มีเสื่อมสูญหมู่เฮาแปลงบุญกระทงร่องรอยหมู่เฮาแปลงบุญกระทงร่องรอย
เจริญสิริพลคำศรี น้องเล่นชื่อเล่นชื่อน้องปีโป้ค่ะ ปัจจุบันอายุ 21 ปีกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 คณะผลิตกรรมการเกษตร สาขาส่งเสริมและสื่อสารเกษตรค่ะ และสุดท้ายนี้ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวน้อยหน้ามน คนอีสานประสบการณ์ยังน้อยด้วยเด้อค่ะเด้อ
ใผตบมือ ขอหื้อรวยด้วยทรัพย์สิน หื้อมีกิ๋นมีใจ๊ หื้อถูกหวย เป๋นป้อจายหื้อประสบโจคอำนวย เป๋นแม่ญิงได้ผัวรวยทั้งใหญ่ยาว
พาวเวอร์คืออะไร และคุณคิดว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้มีอะไรเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ น้องข้าวสวยคิดว่าทุกคนที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ หรือนักศึกษาทุกคน คือพลังขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ สิ่งที่น้องข้าวสวยคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์ของทุกคนคือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพ อยู่ร่วมกันโดยสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นกลาง ใต้ เหนือ หรือจะเป็นทางอีสาน ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยี่เป็งแม่โจ้จำแลงประจำปีการศึกษา 2566 ได้แก่หมายเลข 2 ครับ คุณสุนทรสา
แล้วมันวีนแล้วมันหันกล้องไปทางพวกเรา แล้วประเด็นคือ ด่าอีนี่ อีอ้วน